สวัสดีครับผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผม 400 Club Thailand ครับผม
ครับผมเบนซ์400 Club Thailand ฮะ
วันนี้นะครับร้าน 400 Club Thailand นะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์เป็น Scooter ดีกว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เรียกเป็น
ใช่
Scooter ดีกว่า
ครับผม
ซึ่งเป็นรถคลาสสิกที่คนนิยมกันทั่วโลก
ครับ
วันนี้หลายๆ คนหาเล่นอยู่ แต่บางคนเขาอยากจะเล่นตามงบ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาถ้าเป็นทะเบียนแท้เนี่ย
โอ้โหทะลุแสน
ทะลุแสน
ใช่
มันไหลไปไกลแล้ว แต่สำหรับน้องๆ
ใช่
หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ตามหาอยากเล่นเป็นคันแรก ผมแนะนำคันนี้เลย
ครับผม
กับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้า Vespa นะครับ ตัวนี้พื้นฐานของเขาจริงๆ จะเป็นตัว Sprint อิตาลี
ใช่อิตาลีฮะ
นะครับแต่ว่าจัดทรงเป็นตัว 64 แล้วโดยเปลี่ยนพวกกะโหลกอะไรอย่างนี้
64ใช่ครับผม ครับผม
นะครับ accessory ต่างๆ ก็พอมีมาให้ครับ สีทุกอย่างอาจจะมีตำหนิตามการใช้งานบ้างเล็กน้อย
ครับ
นะครับ แต่ว่ายังเงางามอยู่นะ
ใช่
สภาพโดยทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์พาชมตอนนี้เลยครับ
ครับผม มาฮะคุณผู้ชมฮะเราจะมาให้ดูนะฮะเจ้า
ครับ
Vespa อิตาลี Sprint คันนี้นะฮะแต่อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะว่าแปลงเป็น64นะฮะเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์นิยม
ครับ ใช่แล้วครับ
ที่ทุกๆคนอยากได้นะฮะคุณผู้ชมที่แบบว่าแปลงกันเยอะที่สุดนะ
ใช่ ใช่ครับผมอ่ะข้างหน้านี่อ
มาดูกัน
c เซสซอรี่ที่มีกลับมากับคันนี้นะครับผมนี่ตัวโลโก้ Piaggio นะครับสภาพยังว่าสวยงามอยู่นะ
ครับ ใช่
นี่โครเมียมครอบแบบนี้บอกเลยว่าดูดีมากๆนะ
ตัวนี้เป็นของแต่งนะฮะคุณผู้ชมครับผมไวกิ้งนะของแต่ง
ใช่แล้ว ใช่ครับผมนี่ Vespa 150 ครับผมก็มีติดมาให้ด้วยนะแล้วก็ตัวข้างหน้านี่มีเขาเรียกกันล้มมาให้ด้วยนะครับผมก็อยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะ
ครับ กันล้ม
ตรงบังโคลนหน้านี่ก็ยังสวยงามอยู่นะแต่อาจจะมีสีลอกล่อนตามอายุการใช้งานของเขาบ้างนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่านี่ผมชอบมากเลยได้เป็นยางขอบขาวมาด้วยนะ
ครับผม
ดอกยางเขานี่ยังถือว่าพร้อมใช้งานอยู่นะครับ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เป็นล้อ8นะฮะคุณผู้ชมครับผมล้อเล็กน่ารักแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ใช่คือเอาจริงๆนะอย่างผมมาเดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะ ผมมาชอบมากเลยนะ เวลาเจอแก๊งเวสป้าคลาสสิกเนี้ยขี่กันเป็นแก๊งนะ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นขี่กันนี้อยากให้ลองมาขี่นะแล้วบอกเลยว่าจะหลงรักรถพวกนี้แบบมันมีคลาสเขาเรียกว่ามีเสน่ห์มันคลาสสิกดีนะ
ใช่ฮะแล้วก็ส่วนสภาพสีก็ตามกาลเวลานะฮะคุณผู้ชมครับก็ยังมีแตกบ้างนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ผุทะลุอะไรนะคุณผู้ชมครับผมแต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วคันนี้ทรงสวยมากนะฮะแล้วคุณมากับเครื่อง150
ใช่ครับ
ซีซีด้วย
ใช่ครับผมแล้วต้องบอกว่าคันนี้ผมเพิ่งไปขี่เล่นกับเขามาด้วยนะ ผมมาขี่เป็น New Vespa 150 cc อ่ะขี่กับคันนี้โอ้โหแซงผมชิ่วเลยอย่างแรงและขี่ขึ้นสะพานนะบอกตอนแรกนั่งมองน้องเขาขี่เนี่ยอุ้ยไม่มีสะดุดเลยนะ
อย่างแรงอ่ะ ใช่
ต้องบอกว่าเครื่องเขานี่ยังถือว่าขี่ดีมากๆนะสำหรับคันนี้นะ นี่ตัวเบาะเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับผมไม่ขาดก็ยังแบบสวยงามอยู่นะ
ใช่ฮะ
แต่ตรงโครเมียมเขาตรงสีเขาอาจจะมีลอกล่อนบ้างนะครับแต่ก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ไฟท้ายเขาก็ยังมีมาให้ครบนะครับ
ป้ายทะเบียนคลาสสิกมาก
ใช่แล้วครับผม
บอกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับมาพร้อมกันชนหงอนด้วย
นี่นะน่ารักน่ารักนะครับผมสภาพก็ยังสวยงามอยู่นะครับ
มาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็ตัวถังก็อย่างที่เราบอกนะฮะว่ากระโปรงต่างๆเราก็แปลงเป็น6สีเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วคุณผู้ชมฮะข้างล่างนี่คุณก็จะได้เป็นท่อปองนะฮะ
ใช่ครับ นี่ใช่แล้วก็ข้างหลังก็เป็นขอบขาวเช่นกันนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งต้องบอกผู้ชมบางคนเอาไปไม่ได้ขี่เอาไปเป็น accessory ตกแต่งบ้านก็ไม่ผิดนะ
ใช่
ผมว่าทรงมันสวยนะแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนี่ดูดีมากๆครับ
แล้วก็เบาะคุณจะได้เบาะเป็นเบาะอานม้า
นี่นะ
นะฮะ
เด้งๆดึงๆบอกเลยว่ามันดูคลาสสิกมากๆนะ
ทรงยอดฮิตทรงยอดฮิต ใช่ฮะมีตะกร้าเก็บใส่ของให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าครบเลยกันนี้
ใช่แล้ว มาดูที่ว่าเครื่องยนต์มันเจ๋งนะว่ามันยังเจ๋งจริงหรือเปล่า
ลองดู ใช่ฮะ
ชึ่งเดียวจะติดไหม
มา
มานี่สำหรับผมที่ไม่เชี่ยวชาญเท่าพี่เบนซ์นะ
เป็นไง
ไม่ไงเฮ้ยนี่ฟังเสียงด้วย งอ
ได้ท่อป๋องด้วยแล้วก็
นี่ ใช่
จะบอกว่าคุณลองดูนะเครื่องยนต์นะเดินโคตรนิ่ง
ใช่นี่ปล่อยให้เดินเบานะนี่ไม่ได้จับคันเร่งเลยนะ
ใช่
แล้วก็ดูตัวตัดของเขานะนี่ ใช้งานได้ปกติเลยต้องถือว่าระบบเขานี่ยังครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยครับ
ใช่ฮะ
อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับท่านที่งบน้อยไม่ต้องลงทุนเป็นแสน
อ่าฮะ ใช่ครับ
เอาไปขี่เล่นกันแถวบ้านนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องทุกอย่างดีพร้อมใช้งานการันตี
ใช่
นะครับ รถคันนี้นะครับผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่ 48,900 บาทเท่านั้น
คุ้ม
เป็นการออกใบสัญญาซื้อขาย
ครับผมใช่ฮะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกนะครับว่าราคานี้ไม่ได้ลดให้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราขายถูกแล้ว
ครับ
ใครมีรถคลาสสิกมีมอไซค์คลาสสิกรถยนต์คลาสสิกหรือจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่สามารถรับแลกและเทิร์นได้
ครับผม
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ400 Club Thailand ครับ
ครับ